กินข้าวไหนอ่ะ
ไม่รู้ ข้ามก่อน เดินเดิน จะนั่งกินเป็นกิจจลักษณะหรือว่ากินเดินไปกินไป
ก็ลูกจะกินอะไรอ่ะ ตรงนี้มันกินจากลักษณะมันต้องซื้อกลับไปกินบ้านหรือเปล่า
อืม
รับติดฟิล์มเซรามิก ด้วยนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิกฟิล์มไฮโดรเจลตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิกฟิล์มไฮโดรเจลตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิกฟิล์มไฮโดรเจล ทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก
หรือถ้าไม่ได้คิดอยากจะเดินงานอะไรก็แบบหาข้าวกินไปเลย
อืม
เพราะตรงนี้มันก็ไม่มีที่กินไงซื้อมันต้องซื้อกลับไปกิน
ซื้อนี่แล้วก็นี่ก็ได้เลย
ซื้ออะไร
หมูกระเทียมพอแล้วล่ะเนาะ แล้วกลับบ้าน
โอ้มันเยิ้มเลยอ่ะ
เนื้อ ไปก็ซื้อในตลาด
เป็นไรลูก
ไม่มีกระต่ายแล้วเหรอ
ไข่เอาปะ ก็ไข่นกกระทาไงลูก เอาปะ
ไข่นกกระทาใส่แม็กกี้ไง
ไข่นกกระทาใส่แม็กกี้เอาตัวไหนชี้ ชี้ ตัวนี้เหรอใช่ไหม อ่า
อันนี้ขีดอะไรอ่ะ
แม็กกี้
แล้วทำไมแม็กกี้ต้องอยู่ในขวดสเปรย์
อันนี้โอนได้ไหมคะ เดี๋ยวเอา
ไม่ใส่พริกไทยนะ
ไม่ใส่ค่ะเดี๋ยวเอาโค้กด้วยแก้วนึง
ทำไมแม็กกี้ต้องอยู่ในขวดสเปรย์อ่ะ
ก็อยู่ในขวดสเปรย์ไงจะได้แบบง่ายๆไง
ที่บ้านเราเอาแม็กกี้ในขวดที่บ้านอย่าง
ได้
เวลามันจะได้เทเองแบบ505 บาท 5 บาท
ตลาด บ้าน
ก็ โอนมาแล้วนะคะ
ที่ร้านก็มีการ
โปรอยากได้ครับผม
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น แล้วแค่นี้หรือจะเพิ่มเติมอะไรแล้วกลับละ
อ่ะ
ฮะ
ถือไปดูในตลาด
เออเออเออ ได้แล้วอีกอย่างสองอย่างแล้วกลับไปกินบ้านเลย
อ่ะถือ
ไหนไหนไหน
ข้าวมันกล่องหนึ่งจ้า เท่าไหร่เอ่ย
40
40 60 100กล่องนี้เท่าไหร่40
แต่กล่องนั้นน่ะเท่าไหร่ เออนั่นแหละ
เอา40กล่องหนึ่ง สแกน
นี่สแกนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ไหม ตรงไหนอ๋อ
โอ้ไม่จ๋าสั่งได้ครับผมเอาเลยครับผม เอาบัตรนะจ๊ะ เอาไปกินแล้วจ้า
เอาผัดปูไหมไปครับ
ข้าวผัดปูไหมลูก
ไหนไหน
ไปแล้วนะ
มันไม่ใช่ข้าวผัดด้วยเนี่ย
โอ้ไม่จ๋าสั่งได้ครับพี่
เอาข้าวผัดกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
เอาบัตรไหมจ๋า
เอาเปล่า
เออ
ปูกี่กล่องสองกล่องไปเลยหรือว่าไง
สั่งมาแล้ว สอง ไม่รู้หนึ่งกินละ
หรือกล่องนึงก็กินด้วยไง
สองกล่องสองกล่องเป็นสองกล่อง
เป็นสองกล่องนะครับผม
ป๊าเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยว
อะไร เดี๋ยวแป๊บ
นอน
เอาบัตรโปอย่างได้นะครับพี่
มาจ่ายตังค์ด้วย
โอ้ไหมจ๋า
ฮะ
กล่องเท่าไหร่ข้าวผัด
ไม่รู้เดี๋ยวมาจ่ายนะ
เอางี้ป้า เดี๋ยวป้าเอานี่แล้วไปรอที่รถเลย
อืม
อานนท์ถือ เดี๋ยวไปกินไข่บนรถเลยแล้วกันลูกไปเดี๋ยวมาม่าเอาข้าวผัดปูไปให้จ้า ไปนนท์ เดินเข้าไปข้างในนี่ไปลูกไปไป
โอ้สั่งได้นะครับผม
กับป้า
ไปจ่ายตังค์
นี่สั่งไปสองกล่องใช่ปะ
ใช่ใช่
บัตรไหมจ๋า
นอนข้ามไปดิ